สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Futures ในช่วงบ่ายวันศุกร์ที่ 29 มิถุนายนนะคะสำหรับราคาทองคำในวันนี้ก็ดีดขึ้นได้นะคะ รับข่าว EU Summit นะคะ เมื่อทาง EU นะคะได้อนุมัติให้มีการใช้กองทุน ESM แล้วก็ EFSF นะคะอัดฉีดเงินให้กับธนาคารพาณิชย์โดยตรงนะคะ ค่าเงินยูโรก็เลยแข็งค่าขึ้น และทำให้ราคาทองคำเนี่ยปรับบวกขึ้นได้แรงมาที่บริเวณ 1,570 นะคะ ส่วนประเด็นข่าวอื่นๆ ก็คือนายกสเปนนะคะไม่ยอมลงนามในมาตรการอัดฉีดเงิน 1.2 แสนล้านยูโรนะคะ โดยเรียกร้องให้ ประเทศอื่นๆเนี่ยเข้ามาช่วยนะคะอัดฉีดเงินเพื่อให้ ลดต้นทุนเงินกู้หรือว่าการระดมเงินทุนให้ต่ำลงนะคะสำหรับคืนนี้ก็ติดตามการประชุมผู้นำยุโรปนะคะว่าผลจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรออกมาบ้าง แล้วก็คืนนี้นะคะมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะคะ ทุ่มครึ่งดัชนีราคาผู้บริโภค รายจ่ายส่วนบุคคลนะคะแล้วก็รายได้ส่วนบุคคล แล้วก็ สองทุ่ม 45 นะคะดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อในเขตชิคาโกนะคะ เรามาดูกราฟทางเทคนิคกันนะคะ นี่เป็นภาพกราฟ ราคาทองคำในราย 120 นาทีนะคะ ก็จะเห็นว่ามีแนวต้านอยู่ที่บริเวณ 1,570 นะคะ บริเวณนี้นะคะ 1,570 ก็ขึ้นไปทดสอบนะคะ แล้วก็ไม่สามารถผ่านมาได้ แนวโน้มก็อาจจะปรับตัวลงมาก่อนก็ได้นะคะ กลยุทธ์ก็คือเรายังให้แนวต้านบริเวณเดิมนะคะ 1,570 1,580 การที่ดิดขึ้นไปบริเวณนี้นะคะ เป็นโอกาสที่จะเปิด short นะคะ ลงมาปิดทำกำไรบริเวณแนวรับนะคะ ซึ่งแนวรับเราให้ที่บริเวณ 1,550 นะคะ แล้วก็ 1,542 นะคะ 1,542 ที่เส้น กรอบตรงนี้นะคะ 1,542 ก็มองว่า ภาพยังเป็นลักษณะของการ sideway down อยู่ในกรอบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเด้งขึ้นมาที่บริเวณแนวต้านก็เปิด short แล้วก็ปิดทำกำไรที่แนวรับนะคะ พอถึงแนวรับแล้วก็ปิด short เปิด long สรุปแนวรับของเรานะคะ 1,550 แล้วก็ 1,542 แนวต้าน 1,570 แล้วก็ 1,580 สวัสดีค่ะ